สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทั้งหลาย
อันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
หอบสอง
ยัง
เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย
แจ่ว
เด็ดแท้เด็ดว่า
อันมันดิบจ้ะลวกเอาตัวลวกบ่
เออเอาตัวลวก
อันนี้ลวกพี่น้องเอ้ยอันนี้ปิ้ง
จะหน่อยเฮาจึงไปให้ซะ
เออเจะกินแล้วมั้งเฮ็ดเอง
แจ่วเด้อ
ได้เจล
แบ่งไว้เพิ่งน่ะแบ่งเอา
บ้าบอก
คือบ่อยาก
เบิ่งจันวลีพาแซ่บเด้อพี่น้องเบิ่งสาวลีพาแซ่บเด้อ
แซ่บ
สาวลีสิพาแซ่บถ้าจันแหล่ยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
ดิบดิบพี่น้องดิบซุปเพิ่ม
ลูกนอนรู้นอนนำข้าวอยู่ไหนว่าลูกก็ได้นำข้าวเอา
มาหาพ่อเจ้าก่อน
บ่แล้วนี่หยังก็ได้
เราบ่ได้บอก
ว้าวบ่ได้บอกพี่สั่งเจ้าเบ้มาให้คอยบ่เฮามา
ว่าให้เขาเฮ็ดกิน
แบบ สดๆกว่าหอนคอยนั่งกินอยู่พุ่นบ่ล่ะฮะ
บ่ได้
ใครอยากให้ก็เอามากินอยู่นี่
พลังงานเขาก็เอามาเยอะ
แต่นั่งอยู่ที่ละบาทนี่
เราแห้ง
บ่พ่อเจ้ายังมาส่องแก้วคอยว่ามาเย็นเบี้ยอยู่นี่เป็นหยัง
มันได้ใช้ทองแก้ว
เองหันเว้า
คอยแล้วเป็นผู้เว้าน่ะเขาบ่มา
ตุนให้แล้วบัด
ให้พ่อที่เจ้ามาส่องแก้วก็ดีเนาะไปที่มาก็ดีเนาะจะไปลง
ซื้อมาแล้ว
เขาพันมี นี่เขาแล้วเนาะ
ก่อนแล้วแผนกเฮ็ดกินนี่เห็นมันนี่เจ้ามาสร้างอีกแล้วนี่
นั่งบนเจ้าวะ
นั่งแล้ว
บ่ได้สั่งบ่ได้วันนี้
นะ
มาพี่ช้างเบียร์กับเจ้ามายังที่ซื้อกินอยู่
ทำไมก็เอา
อยากให้กินเลยไปซื้อมาให้กินเลยนะ
ซื้อมาเอาอันนี้แดงแดงนี่
ไปแบ่งเอาค่ะ
มันจะพี่น้องปองไป
สมุเจ้าสมุเจ้า
ตาสะออนผักกะเนาะธรรมชาติ
สิบ่มาแล้ววะ
อ่ะ
นั่งรถ
ก็ได้เป็นพะเนียด
นั่งนะ
ลูกสาวเขา
มันบ่มีน้ำก้อนบ่ว่าแง่
โอ้ยน้ำก้อนก็ยากสั่งพอเวลาแล้วนะมาน้ำก้อนสักพัดกีบนึง
สะออนกินเบียร์อันบ่ใส่น้ำก้อนป้า
แม่นเลย
ยองแท้
ตะ
No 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 no.
โทรใส่พอเวลาจะได้ตุ้น ละ
โทรแล้วหาเราเห็นยังเลย
โทรใส่พอเวลาเอา
ล้างนี่แน่
น้ำแข็งมาได้จากสองแก้ว
ไปบ่ได้
จากสองถุง
โอ้ยอยากชอบนะอะไรใส่ก่อน
มึงเออบ่อยากจักนะจับน้ำมาขี้เดียดเด้เอาปอด
หมูหนาว
จับแล้วบ่อยากปล่อยเด้อ
ไปล้างเอ้ยนะ
ใช้สไลด์นะ
เอาหมูหนาว
เดี๋ยว
ได้สั่งอะไร
ที่ไหนจ่อย
นอนแล้ว
นอน
ข้าวนอนอยู่ไหนคนนึง
เอาพี่สั่งจะเอานอนอยู่เถอะ
นอนอยู่ถึงแล้วจะมีผู้เอาเนาะ
มันนอน
มีผู้เอาผู้เอว
ที่เรา
ทั้งจนลานได้ทั้งยังได้
บ่เห็นว่าสิบ่รับ
บ่จะเอาภาษาไปจนลานบ่
นอนฟังเสียงเพลงดูรับขอโทษเนาะ
บ่ได้
เงียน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 อยู่
เขาไอ้เล่เขาลงมา
ว่าสิมาแหละ
ว่าคือสิมาเลยผัดคือมีดอีติงอยู่
ฟอดไปน้ำแข็งนะ ถุงนึง
ไปหน่อย
โอ้ยว้าว
เอาเงินอีกปอน
10,000
เอาเงินน้ำลายนะซื้อเบียร์มาพร้อมนะ
10,000โลด
สองแก้ว
บ่พอ
เบียร์พร้อม
เบี้ยก็อยู่ในแก๊สอันนึงเด้
โอ้ของข้าเจ้า
ซื้อน้ำแข็ง
อยู่ในตลาดเด้
ป้าไงว่าบ่พอเนาะ
มีเงิน2,000กีบนี่นะ
เอาบ่
ใช่แล้วเขาโอนมา8 ล้าน
ก็เสื้อมาเสื้อซ้ำทงห้าทงเดียวดิ
พอกระเทินให้แล้วเนาะ
พอกันเถอะ
มีอยู่เองก็เหมือนกันล่ะนะใจ
นั่นลงมาแล้วบ่ นายนะ
ยัง
เออ
พักเรียนไปยามเลย บ่ไปยาม อย่ามือนะปะนี้เอ้ย มาปีนี้จะมือเผาลักมือนะ
เป็ดของน้
ทางเงียนคอยตั้งแต่ ทำไมเขาไปยุ่งกับแฟน ทำใส่น้ำแข็งกินเนี่ย
เออ
วันที่เราเช็คจบอัน บ่ป้ายจัง
ชาวต่อไป
ว้าวสาวป้ายตัว18ทำพอจุเจ้า
18และสิง
พักผ่อนชาวบ้านแล้วเนาะ
บ่ขอย้ายแม่มาอยู่เฮือนก็จะเหมือนนำ แม่เจ้าอยู่เวียงมันนะ เมื่อยามเราจะเชื่อแล้ว
เมื่อเลยแหละ
นี่ก็ได้
ในใจอยากเซ็ง
ขาวสิ
เซ็งนั่นที่มามาแล้ว
เป็นเซ็งแล้วเรามาจักเลยตั้งตี
แล้วนี่
ห่านแม่ลี
แล้วเราก็เมื่อเลยแหละ
แล้วมันก็ยังไปตามมูแล้ว
มีผู้อยู่เฮือนได้บัดนี้นะ
มันยังเซ็งแล้ว
เครื่องบัดนี้นะ ไปยามเราพอเราอุ่นใจใจ
เออแน่มันแล้ว
แม่นบ่ไปไปคือบ่ไป
โทรมาสิปูยางนะมันตาย
ก็บ่อึดดอกผู้โทรหาก็บ่
ได้พี่ยางใช่มันตายเออโดย
ไปให้เราอุ่นใจจังแน่
ได้ บ่
อ้ายตัวเองลงมาหาจังไงนะ
เงินเบิร์นลิ้นมาก็เลยแล้วบ่
เห็นก็ได้เจ้าคิด
สั่งก็ได้ที่เราสิเห็ดเนาะ
สั่งรถบ่บอก
ลวกมาให้แน่เท่ากับลุยเลยแหละ
ลุย
มาแต่งกินให้โดยเฉพาะ
ถั่วพอจะได้เวลา
เอ้าเรายังไปเฮือนดีได้
ว้าวดีจะไหนคนไปคือบ่เห็น
เราว่าเราจะไปเฮือนดีได้
เอาแล้ว
แม่ยังไปพูดหรอวะ
คอยก็ไป ทานน้ำแล้วก็ค่อยมา
มันไปที่วันนี้
ผู้เฒ่าบ่เสียน
เท้า 70-80 ปี โยจะกินนั่นแบน้ำจันพวกอันนายผู้กำมือนั้นเนาะ
มะกอกนี่หว่าเรา
บ่ได้กินง่ายนะ
ใส่มะเกลือค่ะทุกคน
ยินบ่วาลี
จะบ่ทันได้ใส่เกลือ
ว่าสิกินแบเจ้า
อ่ะ
เพิ่นบ่จ่ายเงิน
โอ้ย
คอยว่าประชดไปเรื่อยๆเลย ผ่านมาเลยเพิ่นว่าประชดคอย
เจ้าขึ้นได้เจ้าให้เราจ่ายนะเจ้าและสิจ่ายให้เรากินบัดนี้ฮะ
เข้าใจว่างั้นเราเอาประชดคอยในใจ วางเพิ่นมาเป็นหัวหน้ากลุ่มว่างั้นเด้
ผ้านี่ช่วย
มึงอยู่บนนั้นมานี่เพิ่นว่า
ก่อนขึ้นมาให้
บ่คอยเว้าไปละลายแน่นดี คอยเว้าประสุดเราเลยบัดนี้
คักนึงตัวเด้อ คักนึงมันเข้า
มึงอยู่บนนั้นบนนี้อันเพิ่นเคยเว้าให้คอยผ่านมานะ
ไปกินอยู่แล้วมันหลายคนเลยเนาะยังไง แต่งลงหลุมก็ได้แล้ว ให้หมูกินอ่ะ เออแต่งลงหลุมแล้วเขายังเขาบอกว่า
พอวงอยู่เลยป้าทะเลก็มา ตาย กูดกเป็ดแล้วบ่ได้ไปกินน้ำ
แม่น้อยเลย ให้ตาเด้ตาเด้
มันระบบ
ตาเด้
มันหมักมักสลี
ยัง
ตาเด้
ตาดูเฮือน
ตาเด้คือบ่มานะ
นอน ตาอะไรนี้ตาไล่
จะบอกยังไง
วุ่นอยู่
ไปมาจองไม่ลูกเต้
ได้โอกาสกูรู้แล้วติด
ไม่
จะกินซีจักคนบ่กินนะ
ยังไม่สุก
ซื้อแล้วแม่ลวกนี่
เดี๋ยวล้างเลย
เอ้า
จ้ำ
ได้ของเรา
มักไข่มักสลีบกัดแต่เกลือจะกินซี
สบายดี ไม่แค่คนนั้น
เอามานี่
เอ้ยยาแล้วอายบ่ไปไปกลางคืนแล้วเนาะ
เจ้ามามื้อนี้บ่นี่
7 โมงลงไปนอนพุ่นเลยนะอายคิดว่า
มาแล้วเดี๋ยวมือ
เลยสิเมื่อเลย
เขาสิให้นอนอยู่
นี่เราก็มือเลยเนาะ
น้องวาวเด้อนอนบ่เห็นลายดอก
เอาไปกินข้าว
เช้าหนึงแลงหนึง บ่แล้ว อะไรน้อง
มาแล้ววุ่นๆอยู่
กินเบียร์มานี่น่ะไปบ่ได้เพิ่นว่ามาได้นี่นี่นะ
แก้
ไปแล้ว
จะปีจะเดือนแหละ
เออกำ
สี่ห้า
เออมันกำลังสนใจเลยไปคอยไปเห็น คอยก็บ่มักเบิ่งคน นะ
มา
น้องๆนะ
บ่มักเบิ่งคน
มักเบิ่งของถ้ามาสนใจแล้วโอ้ยเครียด
โอ้ถ่ายคลิปปะไว้หั่น
เป็นยังไง
บ่ได้เว้าน้ำคลิปเลยบ่ได้เว้าน้ำพี่น้อง FC ครับ
เอามาแรงกันไปกัน
มีตาที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเอ้ย
บอกเพิ่นนะ
เอ้าคือว่าเงินคือบัวว่าเงินดี
เงินดีบ้านโน่นป่าไร
อะไร
ไล่ปลาโล
เผา ทางใต้ ใต้สุด
บ้านชุดบ้าน
สูงเขาแบบพยากรณ์อีว่าเนาะ
เอาเลยเด้อบ่ได้ไปเด้อ อีก10 4 โมงหรือ5 โมงแรง
แบบนี้จริง มาหาตัวในบ้าน
อ่ะไปแล้ว
บักปลาไหล
รีไซเคิล
เอาไป
ยุดบ่
เออรียูรียู
อยู่ได้
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
ในบ้าน
เด้อถ้วยนี้เด้ใส่ข้าวเข้าเลยค่ะ
เอาไปเลยไหม
มาดู
มาใส่นี่ก็ได้
อ่ะ ปวดใจนี้ เริ่มหมดได้น้อยอยู่ลุม
บ้านโน้นสองโน้นสามเจ็ด
แกงแห้แกงเฮิด แกงกระเต็กอัน
เดี๋ยวกลับก่อน
เอาไปใส่
กลับหาหมูนี่ครับ
คุณสาวฮะ
บ่ผู้สาวว่าสิโอ้ยลุงสำนึกจะมีผู้สาว
ขอเงินซื้อเบียร์แล้วเห็นว่าบ่มีมันสิไปหาผู้สาวบาทนี่
บ่
โอ้บ่ได้
ครัวอยู่ก็ฟังอยู่บ่ไปเอิ้นเขาอันพ่อเจ้านี่นะ
ใจเบี้ยให้นะแม่สองแก้ว
ชูเฮาถ่ายคลิปไปอยู่แล้วเฮามีหลักฐาน
เจ้าบริจาค
ไว้แบ็คเมย์คน
บุญได้ก็
อัดคลิปไว้อยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ แบล็กเมย์
ฟังอยู่
ยึดเครดิตเดี๋ยวติ
สาวฮะ
ลูกสาวจะเบิ่งอยู่ช่องเฮานะ
ติ พ่อเป็นอะไรเพิ่นว่า ตู้อีพ่อเป็นตะลินกับลินว่าแต่บ่ได้ลิน
แต่เราเห็นในคลิปนี่แหละ
บายซื่อ
มีหลักฐานไหน
ถ้าว่าเพิ่มมาตา
แล้วพระอาจารย์ก็บ่โทรจักเทื่อบ่หลายเจ้าลาวเฮ็ดบ่ยัง
เพื่อนลูก
นอนนอนบ่เท่าอยู่ไหน แม่ไปลงวัดทางเฮ็ดกินแล้วบ่เท่าเขานอนทางอยากว่าวน้ำเก๊ะ ร้านมันให้ เบิ่งเราทิมใส่อูเนาะแล้ววะ
ตักเอาด้วยแก้วได้แล้วแก้ว
ตัก
แต่งลงหลุมเลย
เอาแป้งเอาไหมน้ำแป้ง5,000ได้ไหม
น้อยแบบ
ไปเนี่ย
5,000จะให้2,000มันบ่ได้พอเด้อนี่เด้อ
อาจารย์วันนี้ช่วย อาจารย์วันนี้ช่วยกัน
ไปเลยจ้ะ
ไผ่ทะลำนั่งอยู่รุ่นนะ
บ่เอาสิกันมัน
โอ้กระบ่ละ
ไผ่นั่งอยู่รุ่น
มีน้ำ
เท่ารู้ไหนใช้
ไม่เถ่า
ข้าวเพิ่นมานะ
เพิ่นมานำข้าเจ้านี่บ่
ยินบ่ล่ะ
แต่กระบาบเราเด้เนาะ
ส่วนแม่เจ้าค่ายอยู่นี่นะอันอยู่
เออ
ว่าปั๊มน้ำมันเฮ็ดบ้านเขาหมดเลย ไปขาย
ล้ำเอ้า
เต็มอยู่บ่
เอาให้ถ้วยนี้ ได้หลายได้จะถ้วยแล้ว
จะถ้วยแล้ว
มาก็ได้มา
โอ้ได้ที่ แม่เจ้าว่าโอ้ยจะนกใจเขาเด้อเจ้าอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
ไปซื้อ
มีคำว่านอกใจ
ลูกสาวก็หายได้แม่ว่าอยู่ พอไม่ต้องไปก็ไป
ยังหลายของงานทำนะ
ยืนให้รับเลย
เอาอีกบอลลวกนี่ พอแล้ว
เอาจะทุกนะป้าให้ลูกเขา
เออนี่นะที่ซุกนะนี่
โอ้ยอยากโทร
สืบต่อพี่น้อง
เอ้ยเบอร์พ่อจะโทรได้ใจเราก็มาติดแล้วแหละ
ไผ
พอเวลาเจ้าหัน
สั่งเอาได้ยังได้ยังสั่งเอาหมดเลยเจนะ
จะเอมีผู้บ่าวชำน้อยอีกพี่น้องเอ้ย
ยินบ่ตุน ป้าได้กินน้ำลาวเด้อมือไปนะค่ำก็รถเพิ่นเพิ่นใส่น้ำมัน20,000ไปปัดซื้อเบี้ยอีก
ป้าสบมือแต่
วานนี่ก็งบอีก20,000โอ้ยได้กินโอ้ย เจ้าคนหักแพงกันมันสิมาเองวะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
บัดเฮาบัดประสุมบัดเฮาบ่ให้20,000ก็ได้
ก็ตื่นสวยแท้
นอนไหม
หมูคุณเอาอีกบ่
เงียนเด้อลิ เงียนเด้อเงียน
เท่านี้แล้วก็
กินจะจอกจะได้น้ำกับไป
เย็นเพิ่นแน่
แหน่ กันบ่ให้เงินแล้วบ่อย่างเงี้ย
เออแน่มาแล้วบ่อยากเห็นปานใดแหล้ว
บ่ว่าติคนที่ว่านาเอาเงินไป
เอาเป็นว่า จบคลิปไว้ชำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ปกดอกมันอยู่ทาง
บ่ได้ซอยบ่ได้จุให้เบิ่งซ้ำ
เบิ่งอย่า
เอาให้จะแลจุให้เบิ่งก่อน
ลูกสาวอยู่เวียงเลยพ่อ
อ้ำแม่เอาเข้าลูกเอาออกพี่น้องเอ้ย <laughs> จุตับจุตับคำโอโอ
ขนาดเขาเปิดมากิน
จวดแซ่บบึ้มโอเค เป็นว่าจบคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย